เมื่อวานนี้นะครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้โพสต์คลิปวิดีโอประกาศความพร้อมเจรจากับทุกฝ่ายเพื่อร่วมกันหาทางออกวิกฤตของประเทศเป็นหนึ่งในแนวทางช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งแต่หลังจากนั้นแกนนำพรรคเพื่อไทยและกลุ่มนปช.ก็ได้ทำคลิปล้อเลียนทันทีนะครับโดยขอให้นายอภิสิทธิ์ควรไปเจรจากับนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดในขณะนี้ พาคุณผู้ชมไปดู2คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีความดุเดือดและฟาดฟันกันแค่ไหนจากรายงานครับ
พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ บ้านเมืองของเราวันนี้ จะเดินต่อไปในสภาพแบบนี้ต่อไปไม่ได้
พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ สถานการณ์ของประเทศจะปล่อยให้เดินต่อไปแบบนี้ไม่ได้
ที่สำคัญที่สุดทุกวันนี้พี่น้องกังวลว่าในอีก1 เดือนข้างหน้า เหตุการณ์ความรุนแรงจะมีมากขึ้น อาจจะเกิดถึงขั้นที่เราเรียกว่าเป็นสงครามกลางเมืองหรืออาจจะไปจบลงที่การปฏิวัติรัฐประหารซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนา
ประชาชนกำลังวิตกกังวล ว่าในอีก1 เดือนข้างหน้า สถานการณ์ขัดแย้งทางการเมืองอาจลุกลามบานปลายไปถึงขั้นสงครามกลางเมือง หรือยุติลงด้วยการรัฐประหาร ซึ่งแน่นอนว่าจะเกิดการต่อต้านทั้งจากประชาชนในประเทศและนานาชาติในประชาคมโลก
วันนี้จึงไม่ใช่เวลาที่จะมาถกเถียงกันอีกต่อไป ไม่ใช่เวลาที่จะมาโทษกันไปกันมาว่าเป็นความผิดของใครเพราะทุกคนล้วนมีส่วนทำให้ประเทศมาอยู่ตรงนี้รวมทั้งผมและพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเถียงจะมาโทษใครว่าจะต้องรับผิดชอบต่อสถานการณ์นี้ และไม่ใช่เวลาที่ใครจะแสดงบทพระเอกในละครทางการเมือง เพราะความรับผิดชอบทั้งหมดเป็นของคนไทยทุกคน โดยเฉพาะนักการเมืองอย่างพวกผมนี่แหละครับ
ผมเคยพยายามเสนอทางออก ให้นายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์พูดคุยกับคุณสุเทพ ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกันแต่ถึงวันนี้ผมเชื่อว่าสิ่งนั้นคงไม่เกิดขึ้น
ป่วยการที่จะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเจรจากับนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาชัดเจนว่านายสุเทพไม่พร้อมที่จะรับฟังใครหรือองค์กรใดแม้กระทั่งบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ การเจรจาในรูปแบบดังกล่าว สิ่งที่ประชาชนจะได้เห็นคือความพยายามเอาชนะคะคานกันทางการเมืองเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการเคลื่อนไหวของฝ่ายตนเท่านั้น
แต่ผมก็อยู่เฉยไม่ได้ครับ ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาหาคำตอบให้กับประเทศ และเราต้องเริ่มต้นจากความเป็นจริง ความเป็นจริงนั้นก็คือไม่มีฝ่ายใดจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการทั้งหมด
ชัดเจนครับ ว่าสถานการณ์นี้ไม่สามารถทำให้ใครได้สิ่งที่ต้องการทั้งหมด และก็แน่นอนเช่นเดียวกัน ว่าจะไม่ทำให้ใครได้ส้มหล่นตลอดทุกครั้งไป
แนวทางวันนี้คือต้องนำพาประเทศไปสู่การปฏิรูป แต่ต้องเป็นการปฏิรูปที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญ เป็นการปฏิรูปตามหลักการของประชาธิปไตย และกระบวนการการเลือกตั้งที่ทุกฝ่ายยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปนั้น
ผมขอเสนอรูปธรรมที่จะหาทางออกจากวิกฤตของประเทศในสถานการณ์เฉพาะหน้านั่นก็คือ ทุกพรรคการเมืองประกาศสัตยาบันสนับสนุนการเลือกตั้ง พรรคการเมืองใดไม่ประสงค์ลงสมัครถือเป็นเสรีภาพแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสกัดขัดขวางการเลือกตั้งไม่ว่ากรณีใดๆและต้องไม่ไปรู้เห็นเป็นใจกับกลุ่มบุคคลที่เคลื่อนไหวขัดขวางการเลือกตั้ง
ผมเข้าใจดีว่าแนวทางที่ผมจะนำเสนอคงไม่ตรงกับความต้องการของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แม้แต่ความต้องการของคนในพรรคผมหรือคนที่ถูกมองว่าอยู่ในฝ่ายผม
ผมไม่ปฏิเสธความพยายามของทุกฝ่าย ที่จะยื่นมือเข้ามาร่วมแก้ไขความขัดแย้ง แต่ผมเห็นว่าการประกาศเดินสายพูดคุยกันไปมาของกลุ่มบุคคลต่างๆเกิดขึ้นตลอดเวลาที่มีปัญหาทางการเมืองและทุกครั้งทุกวงเจรจาก็ไม่ปรากฏข้อสรุปที่นำไปสู่การปฏิบัติได้
ผมเข้าใจดีว่าแนวทางที่ผมจะนำเสนอคงไม่ตรงกับความต้องการของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แม้แต่ความต้องการของคนในพรรคผมหรือคนที่ถูกมองว่าอยู่ในฝ่ายผม
ผมเห็นว่าหากจะมีการเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างแท้จริง คู่เจรจาคู่แรกซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นและสบายใจให้กับประชาชนคือการเจรจาระหว่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ในฐานะคนฝ่ายเดียวกันให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเป็นเอกภาพเพื่อที่จะทำให้นายอภิสิทธิ์สามารถเดินหน้าเจรจากับบุคคลหรือองค์กรอื่นๆได้
ขอโอกาสผมทำงานครับ อย่าเพิ่งปฏิเสธการทำงานของผม ให้โอกาสกับผมแต่ที่สำคัญที่สุดครับผมขอเชิญชวนให้ทุกฝ่ายให้โอกาสกับประเทศของเรา ขอบคุณครับ
ผมหวังใจเพียงว่า ให้ประเทศนี้รักษาระบอบประชาธิปไตยเอาไว้ได้ นั่นหมายความว่าคนไทยทุกคน จะได้อำนาจอธิปไตยได้สิทธิได้เสรีภาพได้ความเสมอภาคเท่าเทียมเป็นของตัวเองเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งด้วยกันครับ